สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มสาระดี Let's Play นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสอบใบขับขี่ค่ะ มีหลายท่านเลยนะคะ ถามเข้ามาว่าไปสอบขับขี่ใช้เวลากี่วันถึงจะเสร็จ ถ้าสอบไม่ผ่านล่ะสอบแก้ตัวภายในกี่วัน รายละเอียดนะคะ ไปรับชมกันในคลิปได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะส้มก็จะอธิบายให้ฟังว่าการสอบใบขับขี่นั้นนะคะ เราก็จะต้องพูดถึงการสอบ 2 อย่างก็คือ 1. การสอบภาคทฤษฎีที่เราเรียกว่าสอบข้อเขียน 2. การสอบที่เรียกว่าเป็นการสอบปฏิบัติหรือสอบขับรถนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะ หรือว่ารถยนต์นะคะ ก็จะต้องมีการสอบทั้งภาคทฤษฎีก็คือสอบข้อเขียนและสอบขับรถก็คือสอบปฏิบัติทั้งสองเลยค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของใครบ้างที่จะต้องสอบนะคะ ถ้าเรานะคะคนที่ต้องสอบก็คือ1เลยคือผู้ที่ขอรับใบขับขี่ใหม่หมายถึงคนทำใบขับขี่ครั้งแรกเลย ไม่เคยมีใบขับขี่มาก่อนมาสอบใบขับขี่ครั้งแรกไม่ว่าเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะ ก็ต้องสอบค่ะ 2 ก็คือคนที่มีใบขับขี่อยู่แล้วนะคะ แต่ใบขับขี่หรือใบอนุญาตขับรถนั้นขาดต่อเกิน 1 ปี ถ้าขาดต่อเกิน 1 ปีต้องสอบข้อเขียนใหม่ค่ะ แล้วก็ 3 ก็คือผู้ที่ใบขับขี่ขาดต่อเกิน 3 ปี อันนี้คือต้องสอบข้อเขียนใหม่แล้วก็ต้องสอบขับรถใหม่ เสมือนว่าทำใบขับขี่ใหม่เลยนะคะ ก็คือต้องสอบทั้ง2อย่าง เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ใบขับขี่นะคะ ขาดต่ออายุเกิน 3 ปีค่ะ คราวนี้เรามาดูการสอบดีกว่านะคะ ในเรื่องของการสอบนะ ถ้าเราสอบผ่านนะคะ คือสอบข้อเขียนผ่านแล้ว เราถึงไปสอบขับรถ หมายความว่าการทดสอบนะคะ เขาจะใช้เวลา 2 วันเลย แบบถ้าไม่มีติดขัดไม่มีสอบแก้เลยนะคะ คือวันแรกเนี่ยเราไปยื่นเอกสารที่สำนักงานขนส่ง หลังจากนั้นเขาจะให้เราทำการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ก็คือทดสอบสายตาของเรานะคะ ทางลึกทางกว้างตาบอดสี แล้วก็ปฏิกิริยาเท้าในความเร็วของการเหยียบเบรกนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราทดสอบสมรรถภาพร่างกายผ่านนะคะ เราถึงจะไปเข้าฟังอบรมค่ะ เข้าฟังอบรมก็คือทำใบขับขี่ใหม่เนาะ ก็คือฟังอบรม 5 ชั่วโมง ก็คือนั่งดูคลิป 5 ชั่วโมง หลังจากที่เราดูคลิปเสร็จนะคะ น่าจะเป็นในช่วงเช้าเนาะ เขาก็จะให้เรานะคะทำการสอบข้อเขียนค่ะ ซึ่งข้อเขียนนี้ก็จะมีทั้งหมด 50 ข้อ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะไม่ผ่าน ขาดไป 2-3 คะแนนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องสอบข้อเขียนให้ได้ 45 ข้อขึ้นไปนะคะ 45 เต็ม 50 จะถึงว่าผ่านนะคะ แล้วพอเราผ่านตรงนี้แล้วนะ วันที่ 2 นะคะ เขาถึงจะให้เรานัดมาสอบขับรถอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้าสอบขับรถแล้วผ่านแล้วถึงจะได้ถ่ายรูป แล้วก็ออกเป็นใบอนุญาตขับรถได้ค่ะ และปัญหามันก็คือถ้าเราสอบไม่ผ่านใช่ไหมคะ ในกรณีที่เราสอบไม่ผ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบข้อเขียนไม่ผ่าน หรือสอบขับรถไม่ผ่านนะคะ เจ้าหน้าที่ขนส่งนะคะ บางขนส่งเขาจะออกบัตรนัดหรือใบนัดนะคะ ให้เรามาสอบใหม่ เช่น สอบข้อเขียนไม่ผ่านก็นัดให้มาสอบข้อเขียนใหม่ก่อน ถ้าข้อเขียนผ่านจึงจะไปสอบขับรถได้ หรือบางขนส่งก็อาจจะไม่ให้ใบนัดนะคะ ก็จะเป็นบอกเราว่าให้เราเข้าไปจองคิวมาใหม่ จองคิวในแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue จองคิวเพื่อมาสอบแก้ตัว แล้วเราก็เลือกไปว่าสอบแก้ตัวมาสอบแก้ตัวข้อเขียน หรือว่ามาสอบแก้ตัวขับรถนะคะ นั่นเอง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องทำการสอบไม่ว่าจะเป็นสอบข้อเขียนหรือสอบขับรถนะคะ ก็ต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันนะตั้งแต่วันที่เราไปยื่นเอกสารเพื่อขอทำใบขับขี่นั่นเองค่ะ และความกังวลใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ในกรณีที่เราสอบข้อเขียนไม่ผ่านเนาะเราต้องมาสอบแก้ตัวข้อเขียนนั้น เราก็จะต้องเผื่อเวลาว่าสอบแก้ตัวข้อเขียนในรอบถัดไปของเรานั้น เรามาสอบแล้วเราจะผ่านหรือเปล่า ถ้าเราไม่ผ่านเวลามันก็จะยืดยาวออกไปอีกทำให้เวลาที่เราต้องเผื่อว่าถ้าเราสอบข้อเขียนผ่านแล้วเราต้องมาสอบขับรถด้วยหลังจากสอบข้อเขียนนี้ค่ะ มันก็จะต้องเผื่อเวลาเข้าไปอีกภายใน 90 วันเราต้องบริหารเวลาดีๆนะคะ ส่วนคนไหนที่สอบข้อเขียนผ่านแล้วก็สบายใจไปเปราะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าสอบขับรถนี่นะคะ เราก็ต้องมาดูว่าเราสอบแล้วจะผ่านไหม3ท่า เพราะว่าบางคนนะคะก็อาจจะผ่าน2ท่าไม่ผ่านท่าหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาสอบให้เสร็จภายใน 90 วันนั่นเองค่ะ กรณีบัตรนัดสอบขับรถนะคะ ที่เขาให้มานะคะ หรือบัตรที่จะไปสอบแก้ตัวเนี่ยหายทำยังไงนะคะ ก็คือให้นำบัตรประชาชนไปติดต่อที่สำนักงานขนส่งที่เราไปสอบ หรือไปติดต่อที่สนามสอบขับรถนะคะ ก็คืออ้างอิงเวลาเนี่ยก็คือ 90 วันเหมือนกันนะ ไม่ว่าเราจะทำบัตรหายแล้วบอกว่าไม่ได้มาสอบเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะนับ 90 วันหลังจากที่เรายื่นเอกสารเพื่อขอทำใบขับขี่นั่นเองค่ะก็รีบติดต่อขนส่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำบัตรนัดหรือว่าบัตร ใบแก้ตัวที่เขานัดสอบหายไปค่ะ แล้วก็จะมีคำถามหนึ่งนะคะ เขาถามว่ากรณีที่เราไม่ได้มาสอบตามนัด ไม่ได้มาสอบทั้งไม่ได้มาสอบข้อเขียน หรือไม่ได้มาสอบขับรถนะคะ ที่เจ้าหน้าที่นัดแล้วนะคะ เราจะทำยังไงถ้าเราไม่ว่างวันนั้นเนาะ อยู่ดีๆไม่ว่างฉุกเฉินนะคะ ก็ให้นำบัตรประชาชนของเราตัวจริงนะคะ ไปติดต่อที่สำนักงานขนส่ง เพื่อขอเลื่อนวันนัดสอบเป็นวันอื่นได้ คือเราสามารถเลื่อนวันนัดสอบขับรถหรือว่าวันนัดสอบข้อเขียนนะเปลี่ยนไปเป็นวันอื่นได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องไปด้วยตัวเองไปยื่นบัตรประชาชนเองไม่สามารถที่จะโทรไปที่ขนส่งแล้วก็มาแจ้งชื่อนะคะแล้วก็ขอเปลี่ยนทางโทรศัพท์ได้อันนี้ไม่ได้เราต้องไปติดต่อด้วยตัวเองนั่นเองค่ะคราวนี้ถ้าหากว่าครบ 90 วันแล้วเราสอบไม่ผ่านหรือว่าเราไม่ได้ติดต่อเพื่อสอบแก้ตัวหรือว่าไม่ได้มาติดต่อในการสอบขับรถนะคะภายใน 90 วันนี้เราต้องทำยังไงนะคะสามารถไปติดต่อเพื่อขอสอบตรงที่เรายังไม่ได้สอบไม่ผ่านได้ไหมอันนี้ตอบว่าไม่ได้ค่ะถ้าเกิน 90 วันแล้วเราต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ยื่นเอกสารอบรมทดสอบร่างกายเลยค่ะ เรามาดูนะคะกรณีที่ถ้าสมมติว่าสำนักงานขนส่งนั้นเขาไม่ได้ให้บัตรคิวเรามาในการสอบแก้ตัวเนาะแต่เขาให้เราบอกว่าไปจองคิวในแอป DLT เพื่อมาสอบแก้ตัวเลยนะดูวันไหนคิวว่างก็จองมาแล้วแต่เราสะดวกอันนี้ก็คือให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน DLT Smart Queue แล้วกดเลือกอื่นๆค่ะพอเราเลือกอื่นๆแล้วนะคะก็ให้เลือกเลยค่ะว่าเราจะไปสอบแก้ตัวข้อเขียนหรือว่าสอบแก้ตัวขับรถนะคะเพื่อนๆก็สามารถจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน DLT ได้ในกรณีสำหรับสำนักงานขนส่งที่เขาบอกให้เราไปจองคิวผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับท่านที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการสอบ โดยเฉพาะท่านที่สอบไม่ผ่านอยู่เนาะแล้วกังวลใจว่าจะกลับไปสอบแก้ตัวที่ขนส่งนั้นต้องทำยังไงต้องใช้เวลาภายในกี่วันนะคะ ก็หวังว่าจะวางแผนให้ดีเกี่ยวกับการสอบแก้ตัวทั้งสอบข้อเขียนและสอบปฏิบัติค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากคลิปส้มสาระดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ